มาฟังเอาความรู้จริงๆแล้วอ่ะสนใจทำนายหน้าด้วยอะค่ะถ้าเรามาเจอปัญหาเองแล้วเราไม่ได้เรียนรู้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราลงทุนไปแล้วมันก็จะหนักกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ มาจากจังหวัดสกลนครค่ะ ทำเกี่ยวกับอาคารพาณิชย์นะคะ สร้างอาคารพาณิชย์ขาย แล้วก็มีอาคารพาณิชย์คนเช่าอย่างเงี้ยค่ะ มีบ้านเช่าประมาณนี้ค่ะ มาฟังเอาความรู้ จริงๆแล้วอ่ะสนใจทำนายหน้าด้วยอะค่ะ ยังไม่ทำจริงจังนะคะ แต่ว่าแบบว่าเหมือนอยากเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ ได้เทคนิคนะคะ แล้วก็รู้ว่าปัญหาจริงๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะแบบ ละเอียดมากๆเลยอะค่ะ ชัดเจนเนาะ <laughs> แบบว่าจากเมื่อก่อนที่แบบว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาเยอะขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเรามาเจอปัญหาเอง แล้วเราไม่ได้เรียนรู้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราลงทุนไปแล้วมันก็จะหนักกว่าเนาะค่ะ สนุกค่ะ สื่อสารชัดเจนมากค่ะ สามารถที่จะสื่อสารให้นักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจได้อย่างเงี้ยค่ะ ชัดเจน ซึ่งถือว่าคุ้มค่านะคะ ค่ะก็ถ้าใครสนใจแบบลงทุนเป็นนักลงทุนก็ดีนะคะ หรือว่าอยากเป็นผู้ขายฝากเองอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นนายหน้าอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าทำอาชีพอื่น ลงทุนมากแล้วก็ความเสี่ยงสูง แต่ถ้าตรงนี้ถือว่าความเสี่ยงไม่สูงมากค่ะ เพราะว่าอย่าง Land for Loan นี่ก็ เคลียร์ให้เรามากแล้วอะค่ะทำให้ทุกอย่างมันคลีนไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ สุดยอดมาก <laughs>